สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านที่รอฟังไฮไลท์เรื่อง Chasing the Moon อยู่นะคะตำนานรักสองสวรรค์ ภาคสัจเทพยวนฉีกับเทพธิดาแห่งจันทราเย่หมีค่ะ เรามาถึงไฮไลท์ที่ 12 แล้วนะคะ ตอนนี้เหล่าพวกโจรนะคะของมู่เจียจ่ายนั้น ก็รู้ตัวแล้วล่ะค่ะว่ามีผู้ที่บุกลุกเข้ามานะคะ ในเวลาเดียวกันนะคะ ทางด้านของชงเจ้าแล้วก็ฟู่หลิงบ้าง ก็ได้เดินทางเข้ามาในภูเขามู่เซียวอีกครั้งหนึ่งค่ะ ด้านหลังของทั้งสองนะคะ ก็มีคณะคนของชงเจ้านั่นแหละพร้อมด้วยอาวุธครบมือตามหลังมาเป็นขบวนค่ะ แต่นางนะคะรุ่ยหลิงตอนนี้นางบอกกับทางชงเจ้าว่านางชื่อรุ่ยหลิงนะคะ แต่จริงแล้วนางคือฟู่หลิงนะคะ แล้วทีนี้ชงเจ้าก็พูดขึ้นมาว่าแม่นางรุ่ยหลิง บริเวณนี้ใช่ไหมที่เจ้านั้นเดินทางมาก่อนเกิดเรื่อง ทีนี้ฟู่หลิงก็ตอบไปว่าน่าจะใช่ แต่เมื่อคืนนี้มันมืดมากและข้าก็ได้รับบาดเจ็บด้วย เลยจำได้ไม่แน่ชัด แต่ข้าเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนะ ถูกลักพาตัวไปในภูเขา โดยกลุ่มโจรภูเขานี่แหละข้าคิดว่าน่าจะเป็นน้องสาวของท่านแน่ๆดวงตาของชงเจ้าก็แสดงความวิตกกังวล แล้วก็ความโกรธออกมาค่ะ แล้วเขาก็เอ่ยขึ้นมาว่าฮึพวกมันกล้าจับตัวอาซัวไปเหรอข้าจะพลิกภูเขาลูกนี้แล้วก็ฆ่าพวกขยะพวกนั้นให้ตายให้หมดเลย จากนั้นนะคะเขาก็หันหน้าไปที่ฟู่หลิงค่ะ แล้วก็บอกว่านี่แม่นางลุยหลิง เจ้าอ่ะได้รับบาดเจ็บควรที่จะกลับเข้าเมืองหลวงไปอย่างเร็วที่สุด เพื่อจะได้ไปพักผ่อนนะ บาดแผลของเจ้านั้นก็จะได้หายเร็วๆ จะได้ปลอดภัยด้วย เพราะอาจจะต้องปะทะกับพวกโจร เมื่อการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นจะเป็นอันตราย ดวงตาของฟูหลิงนั้นก็กระพริบนะคะ พร้อมกับเอ่ยขึ้นมาว่าคุณชายเข้าไปในภูเขาโปรดระวังตัวให้ดีด้วย ทีนี้ฟูหลิงก็แกล้งไอออกมา2ครั้งค่ะ ชงเจ้านั้นก็ตกใจนะคะ ก็รีบเข้าไปก้าวเข้าไปหาแล้วถามว่าแม่นางรุ่ยหลิงนี่เจ้าโอเคไหมก็คือเป็นอะไรไหมนะให้เห็นไอออกมา ทันใดนั้นล่ะคะฟู่หลิงเนี่ยแหละค่ะก็เงยหน้าขึ้นมาแล้วก็พ่นควันนะคะ เป็นสายเลยเข้าไปในดวงตาของชงเจ้าอย่างรวดเร็วค่ะ ชงเจ้าก็ตะลึงงันไปชั่วขณะเลยนะคะฟูหลิงก็ออกคำสั่งว่า คุณชายจงให้คนนั้นแบ่งเป็น15สายแล้วก็กระจายกันเข้าไปในภูเขานี้ เพื่อค้นหาคุณชายคิดว่าอย่างไร เสียงของฟูหลิงนั้นน่ากลัวแล้วก็มีความแอคโคนะคะ และนางก็จ้องเขม็งไปที่ชงเจ้าค่ะ ชงเจ้าตอนนี้ตะลึงเหมือนกับโดนสะกดจิตนะคะ ก็ได้แต่พูดคำว่าได้ เขาก็พูดช้าๆ แล้วก็หันไปสั่งการคนในคณะของเขาที่ติดตามมานั่นแหละค่ะ ให้ทำตามนี้ ฟูหลิงก็ยิ้มแล้วก็กระโดดขึ้นม้าตัวเดียวกันกับชงเจ้า แล้วก็ตบศีรษะของม้าของชงเจ้านะคะ คือให้ออกเดินทางเดี๋ยวนี้ค่ะอ่ะ มาที่เมืองหลวงบ้างนะคะ ณ ที่เมืองหลวง ห้องโถงหลักของคฤหาสน์จวนนายกรัฐมนตรีค่ะ ถ้วยน้ำชาในมือของชงไทตอนนี้นะคะ ก็ถูกท่านนั้นขว้างลงไปบนพื้นอย่างแรงพร้อมเสียงตวาดลั่น พวกเจ้าพูดอะไร เจ้าชงเจ้ามันกล้าย้ายองครักษ์ของจวน เดินทางเข้าไปในเหวยเฉิงหรือ แม่บ้านพ่อบ้านนะคะ คนรับใช้ก็หมอบอยู่กับพื้น ต่างก็กลัวกันตัวสั่นไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมาเลยค่ะ พ่อบ้านก็เอ่ยเสียงสั่นว่านายน้อยนำตราประทับของเสียงเย่ไปด้วย พวกข้าไม่กล้าขัดขืน ไม่กล้าขวางเลยขอรับนี่ <laughs> ทางด้านชงไทยนะคะ ท่านก็ตะโกนบอกว่าไร้สาระมากๆ เจ้านำคนไปเหวยเฉิง ไปเอาตัวชงเจ้ากลับมาให้ข้าให้ได้ ใบหน้าของท่านชงไทยตอนนี้เครียดมาก เขาก็ถอนหายใจยาวออกมา เรื่องมันชักจะยุ่งยากมากขึ้นแล้ว ข้านั้นจะเขียนจดหมายให้เจ้านำไปให้เจ้าเมืองเหวยเฉิงด้วย เขาอะจะได้ช่วยเจ้าพาไอเด็กทั้งคู่นั้นกลับมาอย่างปลอดภัยอีกแรงหนึ่งจำไว้ว่าเรื่องนี้ต้องทำให้เป็นความลับที่สุดต้องลับที่สุดไม่ให้คนนอกนั้นรู้เรื่องนี้ ไม่อย่างนั้นสองตระกูลนี้จะกลายเป็นเรื่องตลกในเมืองหลวง ท่านชงไทยนะคะ พูดจบก็ถอนหายใจยาวอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือครอบครัวของชงเจ้านั่นเองค่ะ เอาละทีนี้กลับมานะคะ ในป่าบนภูเขามูเซียวบ้างค่ะ มูฝานนั้นก็เดินเข้าไปในป่าลึกเรื่อยๆเรื่อยๆกับไปซัวนะคะ มู่ฝานก็ถามไปซัวว่าข้ายังไม่ได้ถามเกี่ยวกับเจ้าเลยเสี่ยวไป บ้านเจ้าอ่ะอยู่ที่ไหนหรอ ไปสัวก็ตอบว่าบ้านของข้าอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆใกล้เหวยเฉิงนี่แหละ พอดีท่านพ่อของข้าน่ะให้ข้าเดินทางไปทางใต้เพื่อทำธุรกิจหาเงินเพื่อมาเลี้ยงดูครอบครัว ไปสัวนะคะ เดินถือกิ่งไม้แกว่งไปแกว่งมาขณะที่พูดค่ะ พอพูดมาจบประโยคแค่นี้นะคะ ไปสัวของพวกเราก็ไม่พูดอะไรต่อ มู่ฝานนะคะ ก็เอ่ยขึ้นบอกว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันใช่หรือ <laughs> มู่ฝานนะคะ ยกมุมปากเบาๆค่ะ ก็เขาก็ไม่เชื่อหรอกว่านี่เป็นความจริงนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่พูดอะไรก็เดินต่อไปอย่างสบายๆ ไปสัวค่ะไม่ได้ยินหรอกที่เขาพูดเมื่อกี้นะคะ ทีนี้เขาเมื่อไปสัวหันไปมองหน้ามู่ฝานเนี่ยก็เห็นเขานั้นกำลังมองนางด้วยรอยยิ้มอันอบอุ่นค่ะ การเดินทางของเจ้าเนี่ยก็คือเจ้าเสี่ยวไปเนี่ยออกจากบ้านเป็นครั้งแรกใช่ไหม ไม่เคยมาที่ภูเขามู่เสี่ยวใช่ไหม คือมู่ฝานก็ถามออกมาแบบนี้นะคะ ไปซัวก็รีบตอบทันทีเลยว่า อ๋อสถานที่น่ากลัวแบบเนี้ยถึงเชิญข้าให้มาข้าก็ไม่มาหรอก มู่ฝานก็ถามต่อว่า แล้วตอนที่เจ้าถูกจับเมื่อวานเนี่ยเจ้าเจอเรื่องอะไรแปลกๆไหม ไปซัวก็นึกนิดนึงแล้วก็ตอบไปว่า มันก็มีนะมีจริงๆคิ้วของมู่ฝานก็ขยับทันทีค่ะแล้วก็เดินเข้ามาใกล้ไปซัวสองก้าวนะคะเรื่องแปลกอะไรหรือไปซัวก็ยิ้มค่ะคือเมื่อวานเนี่ยนะข้าถูกกระแทกศีรษะหมดสติแล้วก็ถูกนำตัวขึ้นภูเขาและตอนข้าฟื้นขึ้นมาเนี่ยข้าก็เห็นเจ้าต่อมานะพอหนีออกมาแล้วเนี่ยก็ถูกไล่ล่าข้าก็เป็นลมไปอีกแล้วพอฟื้นขึ้นมาข้าก็พบกับเจ้าอีกเจ้าว่ามันแปลกไหมล่ะพี่มู่ฝานทันใดนั้นนะคะไปสัวก็มองเห็นเจ้าลาตัวนั้นค่ะไอ้ลาตัวที่สะบัดนางหล่นจากหลังของมันนะคะแล้วมันก็วิ่งหนีเอาตัวรอดไปก่อนเนี่ยตอนนี้มันมาหลบอยู่บนภูเขานี่เองไปสัวของพวกเราเห็นแล้วก็รีบวิ่งเข้าไปหาเจ้าลาทันทีนะคะมู่ฝานก็ค่อยๆเดินตามหลังไปอย่างสบายๆอย่างเห็นได้ชัดค่ะแต่เขานั้นก็มองไปที่ไปซัวอย่างไม่ให้คาดสายตาเลยนะคะเจ้าลาที่เห็นไปซัววิ่งตรงเข้ามามันก็วิ่งหนีไปซัวที่แบบว่าที่วิ่งตรงมาหามันนั่นแหละค่ะไปซัวก็เลยต้องวิ่งตามไอ้เจ้าลานั้นจนเหนื่อยหอบเลยนะคะแล้วไปซัวของพวกเราก็ตะโกนไปว่าไอ้นี่เจ้าพี่ลาเจ้าอย่าหนีสิข้าเหนื่อยนะเนี่ยขาข้าล้าไปหมดแล้วแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาก็คือสายตาที่เหยียดหยามของเจ้าลาตัวนั้นนะคะที่มองมาที่ไปซัวค่ะไปซัวก็โมโหมากๆตะโกนไปบอกว่านี่ในอนาคตนะหากข้าได้พบเจ้าอีกนะข้าได้พบเจ้าอีกนะข้าจะย่างเจ้าย่างแล้วก็ทำลาย่างลาดน้ำนมเลยเจ้าลาที่ได้ยินไปซัวตะโกนมาแบบนี้มันก็ไม่อยู่แล้วค่ะมันก็ติดเทอร์โบวิ่งเร็วขึ้นไปอีกนะคะไปซัวก็งงมากเลยแล้วก็โอยตายแล้วข้าวิ่งตามมันไม่ไหวแล้วค่ะแต่แล้วพริบตาเดียวนะคะไปซัวที่กำลังหอบแฮกๆก็เห็นไอ้เจ้าลาตัวนั้นแหละมันวิ่งเร็วปรี๊ดเลยค่ะกลับมานะคะตรงมาหานาง ทำไมเจ้ากลับมาล่ะหรือมันจะรู้ตัวนะว่ามันทำผิดมันจะมาขอโทษข้าละสิไปซัวก็คิดไปนะคะแต่ว่าความคิดของไปซัวยังไม่ทันหาข้อสรุปได้เลยค่ะก็ปรากฏว่ามันมีกลุ่มของหมาป่าเป็นฝูงเลยนะคะวิ่งไล่ตามหลังไอ้เจ้าพี่ลามาด้วยนี่แหละค่ะไล่มาอย่างบ้าคลั่งเลยนะคะจะกินค่ะไปซัวก็ไม่ลังเลแล้วนะคะหันหลังกลับแล้วก็วิ่งทันทีแต่แล้วนะคะชั่วพริบตาเดียวเท่านั้นแหละค่ะทั้งเจ้าลาที่วิ่งนำหน้านางมาแล้วก็ไปซัวเนี่ยก็ตกอยู่ในวงล้อมนะคะของทางด้านหมาป่านี่แหละแล้วทีนี้นะคะทางด้านไปซัวเราก็โอ้ยตายแล้วมีหมาป่าล้อมรอบอยู่อย่างนี้มองเราก็คิดว่าโอ้ยนี่ข้ากำลังจะตายใช่ไหมตอนนี้นะคะไปซัวค่ะก็ไปคว้าหางของเจ้าลาเอาไว้นะคะแต่ก็คว้าไม่ทันค่ะลามันสะบัดหางหนีนะคะ เอาอีกแล้วนะคะ แต่อย่างไรก็ตามลามันออกจากวงล้อมของหมาป่าไม่ได้แล้วล่ะค่ะ มันก็ต้องถอยถอยมาจนกระทั่งนะคะ ก็มาชนกันกับทางด้านของไปซัวของพวกเรานี่แหละค่ะ พอตกอยู่ในวงล้อมของฝูงหมาป่าแล้วนะคะ ไปซัวเนี่ยก็เลยแบบคว้าคอของเจ้าพี่ลาเนี่ยมากอดเอาไว้นะคะ นี่หมาป่ามันก็เหยียดค่ะกางกรงเล็บของพวกมันออกมาเตรียมพร้อมที่จะตะปบเหยื่อที่อยู่ตรงหน้าในขณะที่ฝูงหมาป่ากำลังทะยานเข้าหาไปซัวแล้วก็เจ้าลานะคะ ไปซัวของพวกเราหลับตาปีเลยค่ะ แล้วก็คิดในใจว่านี่ข้าจะตายแล้วเหรอ ข้ายังไม่ได้เป็นเซียนเลย ถ้าข้าตายเป็นผีที่นี่ข้าคงเป็นผีที่หิวโหย ข้ายังไม่ได้กินอาหารดีๆอะไรเลย แต่ทันใดนั้นนะคะ ก็มีเสียงบูมเลยค่ะ ระเบิดนะคะ เป็นเสียงแบบว่าปะทะกันขึ้นมา ซึ่งหมาป่าก็กระเด็นออกไปทุกทิศทางเลยนะคะ เสียงดังก้องไปทั่วป่าเลยค่ะ ไปซัวของพวกเราค่อยๆลืมตาที่หลับตาปีเอาไว้ออกมา แล้วก็คายอ้อมกอดที่กอดคอเจ้าลาเอาไว้แน่นนะคะ อ๋อ เป็นมู่ฝานนั่นเองค่ะ เขามาทันแล้วนะคะ เขาก็ถือกิ่งไม้ยืนอยู่ตรงหน้าของนาง แล้วหมาป่าก็กำลังทยอยทะยานเข้าใส่มู่ฝานค่ะไปสัวนั้นตกใจแล้วก็ตะโกนสุดเสียง พี่มู่ฝาน พร้อมกับร้องไห้น้ำตาก็ไหลพรากพากๆเลยนะคะ มู่ฝานนั้นก็ใช้กิ่งไม้แทงตาของเจ้าหมาป่าจนบอดไปหลายตัวค่ะ พวกหมาป่ามันเยอะไงมันก็เข้ามารุมมู่ฝานนะคะ มู่ฝานก็มีพลาดนิดหน่อยก็ถูกหมาป่ากัดตรงไหล่ค่ะ เลือดก็ไหลใหญ่เลยนะคะ ไปซัวเป็นห่วงมู่ฝานมากๆก็รีบถามว่าเจ็บไหมเจ็บไหมตะโกนนะตะโกน มู่ฝานก็บอกว่าข้านั้นจะล่อพวกมันเอาไว้ เจ้ารีบหาโอกาสนะหาทางออกหนีไปให้ได้ ไปสัวนั้นก็ตกตะลึงชั่วขณะค่ะ นางไม่ได้คาดหวังว่ามู่ฝานผู้ชายคนนี้ที่เพิ่งรู้จักกับนางจะช่วยนาง ไปสัวก็มองมู่ฝานที่ต่อสู้กับฝูงหมาป่า ด้วยกิ่งไม้ที่กวัดแกว่งไปมาโอ้ยเขาช่างกล้าหาญจริงๆ แต่เขาได้รับบาดเจ็บแล้วอ่ะ ก็คือคิดในใจอยู่นะคะ ทีนี้เจ้าลาที่อยู่ข้างๆไปซัวค่ะ เมื่อเห็นว่ามู่ฝานนั้นสกัดหมาป่าเอาไว้ มันก็กำลังจะวิ่งหนีไปอีกนะคะ แต่ไปซัวเร็วกว่าค่ะ คราวนี้นางคว้าหางของเจ้าลาเอาไว้แน่นเลยนะคะ ถึงแม้ว่านางจะมีโอกาสหนี แต่ไปซัวนางก็ไม่หนีค่ะ มู่ฝานรีบตะโกนบอกให้ไปซัวไปเถอะไปซะ แต่ไปซัวก็ตะโกนบอกว่าข้าไม่ไปตอนนี้มู่ฝานกำลังแย่แล้วค่ะ ถูกหมาป่าที่มีจำนวนเยอะนะคะ กัดซ้ำอีกครั้งแล้วครั้งเล่า หากพี่มู่ตายข้าก็จะตายด้วย เราจะตายด้วยกันไปซัวก็พูดนะคะ ถ้าเราจะหนีเราก็ต้องหนีด้วยกัน ทีนี้เจ้าลาที่ไปซัวจับดึงหางเอาไว้แน่นเนี่ยแหละค่ะ ก็ส่งเสียงร้องประมาณว่าถ้าเจ้าอยากตายเจ้าก็ตายไปเถอะปล่อยข้านะคะ <laughs> เจ้าลามันแบบในนิยายมันคิดในใจนะคะตลกดีค่ะทีนี้นะคะดวงตาของไปซัวนั้นไม่ได้เหลือบมองแม้กระทั่งเจ้าลาเลยแม้แต่น้อยแต่ว่ามือนั้นจับนะคะจับหางดึงไว้แน่นเลยสำหรับหางเจ้าลานี่แหละค่ะทีนี้นะคะก็ลุ้นว่ามู่ฝานนั้นต่อสู้อย่างเต็มกำลังกับพวกหมาป่าค่ะตอนนี้ฝูงหมาป่ามันก็รุมมู่ฝานอยู่คนเดียวนะคะมู่ฝานนั้นถูกหมาป่ากัดที่ขาแล้วค่ะจนเขานั้นก็ล้มลงกับพื้นทั้งตัวของมู่ฝานก็เต็มไปด้วยเลือดค่ะไปสัวก็กรีดร้องออกมานะคะเจ้าลาก็ฉวยโอกาสนี้แหละค่ะจะออกวิ่งหนีแต่แล้วแค่มันก้าวขานะคะเจ้าลาก็ล้มลงพื้นทันทีแล้วมันก็หันไปมองรอบๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะเจ้าลาถึงกับสิ้นหวังเลยค่ะเมื่อเห็นว่าไปซัวถึงแม้ว่าจะปล่อยมือจากหางของมันแล้วนะคะแต่ว่าไปซัวนั้นได้มัดหางของมันเนี่ยกับไอ้เข็มขัดของเสื้อผ้าของทางไปซัวทำให้มันนั้นวิ่งไม่ออกค่ะเจ้าลาก็เลยรู้สึกสิ้นหวังมากๆนะคะ แล้วก็คิดในใจว่าเจ้าเด็กบ้านี่เจ้ามันป่วยใช่ไหม ไปซัวของพวกเรานั่งลงแล้วก็กอดร่างของมู่ฝานที่เต็มไปด้วยเลือดกอดแน่นเลยนะคะมู่ฝานก็ย้ำบอกให้ไปซัวนั้นรีบหนีไปเถอะปล่อยข้าไว้คนเดียวมู่ฝานตอนนี้ซีดเซียวเพราะเสียเลือดไปมากค่ะไปซัวก็รีบบอกทันทีว่าไม่ไม่ข้าจะไม่ทิ้งพี่มู่ไว้ข้างหลังคนเดียวทีนี้หมาป่านะคะก็กำลังเดินเข้ามาหาทั้งสองไปซัวก็ขยับตัวเองมาบังด้านหน้าของมู่ฝานเอาไว้ค่ะไปซัวมองข้านะ ไปซัวก็แบบว่าจะปกป้องนะคะมาอยู่ตรงหน้าพี่มู่แล้วก็บอกว่าข้าจะปกป้องพี่มู่เองแล้วก็ท้าค่ะท้าพวกหมาป่าว่าไอ้เจ้าหมาหมู่ถ้าเจ้ามีความสามารถก็เข้ามาเลยหมาป่าก็คำรามเสียงดังใหญ่เลยนะคะแล้วก็มองไปที่ไปซัวค่ะแล้วก็เจ้าลารวมทั้งชายหนุ่มที่โอ้โหเลือดเต็มตัวอยู่ด้วยนะคะจ้องเขม็งเลยไปซัวจริงๆแล้วนางก็กลัวสุดขีดนะคะแต่ก็ไม่หลบแม้แต่น้อยค่ะมู่ฝานนะคะชายหนุ่มที่แบบอยู่ด้านหลังของไปซัวนั้นก็มองแผ่นหลังของร่างเล็กๆที่อยู่ตรงหน้าที่ปกป้องเขาอยู่อย่างเงียบๆนะคะแล้วดวงตาของเขาก็มีความหวั่นไหวเล็กน้อยค่ะทันใดนั้นเองหมาป่าก็ร้องสุดเสียงเลยนะคะแล้วก็มีเสียงลูกธนูหลายสิบอันเนี่ยเหมือนกับเป็นเสียงฟิวฟิวฟิวนะคะเหาะมาในอากาศข้ามท้องฟ้ามาดังกับห่าฝนเลยค่ะปักลงบนร่างของพวกหมาป่าตายทันทีตุ๊บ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 เลยนะคะไปสัวก็คิดในใจว่าใครนะใครมาได้ในเวลาที่เหมาะสมพอดีเลยเป็นไปได้ไหมว่าคำอธิษฐานของข้าได้ยินไปถึงเทพเจ้าไปสัวก็เงยหน้าขึ้นมองไปตามเส้นทางของลูกธนูโอ้นางรู้จักคนพวกนี้พวกโจรแห่งภูเขามู่เสี่ยวนั่นเองพวกเขาไล่ล่านางมาทั้งคืนติดอาวุธกันครบมือเลย โอ้ไปสัวจี้นะคะมีทั้งขวานขนาดใหญ่แล้วก็ตอนนี้มีลูกศรเพิ่มมาเต็มหลายตะกร้าเลยตอนนี้ค่ะพวกโจรนะคะมันก็ได้เข้ามาล้อมนางเอาไว้แล้วดูเหมือนว่าจะหนักหนาน่ากลัวกับพวกหมาป่าเมื่อกี้เสียอีกนะคะไปซัวของพวกเราก็คิดในใจว่าเอ๊ะนี่มันโชคร้ายหรือโชคดีกันแน่นะไปสัวก็รีบตะโกนขึ้นมาว่าตาเกอในที่สุดพวกท่านก็มาถึงแล้วไปสัวนะคะได้ยื่นมือไปคว้าหมับไปที่ขากางเกงของจางเฉาค่ะแล้วก็พูดว่าข้ารู้ว่าท่านจำข้าได้ใช่ไหมล่ะข้ายินดีเป็นน้องชายคนเล็กของพวกท่านเลยนะจะอยู่เคียงข้างเคียงบ่าเคียงไหล่ตาเกอจะยอมเป็นวัวเป็นม้าเป็นอะไรก็ได้และก็จะยอมตายเพื่อมู่เจียใจของพวกเรา <laughs> ไปสัวตอนนี้นางกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะมีชีวิตรอดอยู่ให้ได้นะคะจางเฉาค่ะไอหัวหน้าโจรเนาะก็มองมาแล้วก็เห็นน้ำตาไปสัวที่ไหลออกมาไม่ขาดสายบนใบหน้าของไปสัวนะคะเขาก็ชะงักแล้วก็หดขาของเขาออกมาจากมือของไปสัวค่ะท่านใดนั้นเองก็มีไอ้โจรคนหนึ่งนะคะไอ้อูยงนั่นแหละก็เดินผ่านจางเฉาอ้อมมาทางด้านหลังไปซัวแล้วก็ยกร่างของมู่ฝานก็ขึ้นยกขึ้นแล้วก็โยนนะคะทุ่มลงกับพื้นดังตุ๊บไปสัวตกใจมากค่ะก็จะวิ่งไปหามู่ฝานนะคะแต่ก็โดนจางเฉานั้นเอาขวานอันเบ้อเร่อเลยขวางหน้าเอาไว้ค่ะแล้วจางเฉาก็เอ่ยขึ้นมาว่านี่ข้าได้ยินมาว่ามีงานใหญ่ในเมืองหลวงเมื่อวานนี้ลูกชายของนายกรัฐมนตรีกับลูกสาวของจอมพลนะแต่งงานกันแต่ข้าก็ได้ยินมาว่าอยู่ๆแม่นางป่ายนั้นก็ป่วยหนักถึงขั้นเป็นผู้ป่วยติดเตียงดังนั้นการแต่งงานก็จึงถูกเลื่อนออกไปไปซัวพอได้ยินจางเฉาพูดแบบนี้นางก็ตัวแข็งตกตะลึงค่ะตกใจนั่นเองนะคะแล้วก็ลดสายตาลงทันทีเลยนี่อู่ยงก็พูดเสริมขึ้นว่าข้านั้นได้พบจี้หยกขาวที่สลักคำว่าป่ายไว้ด้วยแหละที่ห้องเก็บฟืนหรือว่าเจ้านั้นจะเป็นอู่ยงค่ะก็เข้าไปกระซิบที่ข้างหูของจางเฉาว่าเอ้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะตาเกอจางเฉานะคะหลังจากที่ได้ยินสิ่งที่ทางอู่ยงกระซิบแล้วเนี่ยเขาก็เอ่ยขึ้นมาว่าเอาละเนื่องจากตัวตนของนางงั้นพวกเราก็จับนางไม่ได้อีกต่อไปละต้องปล่อยนางไปละอู่ยงค่ะไอ้พวกลูกน้องโจรนะคะก็ตกใจบอกว่าไม่ได้ไม่ได้พี่ใหญ่พี่ใหญ่ท่านสับสนหรือไงยิ่งเป็นแบบนี้เราจะยิ่งปล่อยนางไปได้ยังไงล่ะหากนางรอดชีวิตไปพวกเราก็จบชีวิตกันหมดทั้งหมู่บ้านนะสิมีแต่คนตายเท่านั้นแหละที่พูดไม่ได้ แต่นางนั้นน่ะหนีการแต่งงานมาคนเดียวคงมีสมบัติมาบ้างเราเอาของของนางไปขายก็ได้นะไม่มีใครรู้หรอกจางเฉานะคะก็หยิบจี้หยกขาวนั้นมาเก็บไว้ที่ตัวแล้วก็ประกาศว่าได้งั้นก็เตรียมทำการซื้อขายไปสัวนะคะก็รีบเอ่ยขึ้นว่าตาเกอปล่อยพี่มู่ท่านนี้ไปเถอะนะเขาอะไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรหรอกอู่ยงนะคะก็ยิ้มจนปากเบี้ยวเลยค่ะอ๋อ ข้านั้นไม่นึกมาก่อนเลยนะว่าแม่นางป่ายนั้นจะชอบคนธรรมดาธรรมดาแบบคนคนนี้ ท่านน่ะเป็นคนที่มีคุณธรรมจริงๆงั้นเอาอย่างนี้เอาเป็นว่าท่านจงเอาทรัพย์สมบัติมามอบให้พวกข้าและต้องให้คฤหาสน์จวนสกุลป๋ายเนี่ยให้คำมั่นว่าจะไม่รุกรานมู่เจียจ๋ายของพวกเราพี่มู่ของเจ้าคนนี้ก็จะมีชีวิตรอดหรือไม่อย่างนั้นทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับแม่นางไปแล้วล่ะนะไปซัวก็บอกว่าก็ข้าก็มีนี่ไงมีป้ายหยกมาด้วยมันมีค่ามากนะข้ามอบให้พวกเจ้าหมดเลยเอาไปเอาไปว่าแล้วนางก็หยิบเอาป้ายหยกติดตัวที่นางมีทั้งหมดออกมาให้กับพวกโจรไปนะคะอูยงค่ะก็เดินไปตบหน้ามู่ฝานสองทีเลยนะคะโอ้โหไปซัวตกใจมากเอาเจ้าไปตบเขาทำไมล่ะนี่พวกเจ้าต้องการอะไรอีกอูยงก็เอ่ยว่าตราบใดที่แม่นางไปนั้นสามารถแสดงความจริงใจมากกว่านี้และทำให้หมู่บ้านโจรของพวกเราพอใจได้มากกว่านี้มีเงินมีทองมาหรือสมบัติหายากอะไรมามอบให้พวกเราจนพอใจแล้วล่ะก็พวกเราก็จะปล่อยไอ้น้องชายคนนี้ลงจากภูเขาทันทีเลยไปซัวก็มองนะคะสลับกันไปคือมองโจรสลับกับมู่ฝานแล้วไปซัวก็รีบเอ่ยว่าดีดีงั้นข้าจะมอบให้ก็ได้สมบัติล้ำค่าเลยนะอูยงก็ตาลุกวาวค่ะมีดเล่มใหญ่ที่อยู่ในมือของเขาก็คายออกโดยไม่ตั้งใจนะคะไปซัวของพวกเราพูดต่อว่าแต่ท่านต้องสัญญากับข้านะว่าตราบใดที่ข้านำสมบัติหายากออกมาให้ท่านท่านจะต้องปล่อยเขาไปนะพวกท่านต้องไม่ทำร้ายเขาแม้แต่น้อยนะเอาล่ะค่ะหวานขอจบไฮไลท์ที่12ไว้ตรงนี้นะคะเอ๊ะอะไรเอ่ยจะเป็นสมบัติล้ำค่าของไปซัวของพวกเราแล้วเราก็ได้เห็นถึงความพยายามความกระล่อนของไปซัวสุดๆเลยนะคะที่จะเอาชีวิตรอดให้ได้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะตามหวานไปในไฮไลท์ที่13ของตำนานรักสองสวรรค์ภาคสัจเทพเทียนฉี่แล้วก็ เทพธิดาแห่งจันทราเย่หมีค่ะ Chasing the Moon นะคะมีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ